วงนี้ค่ะรับพรปีใหม่กันต่อเลยจากพระภาวนาวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ
ยาทิสั่งวปเตพีชัง ตาทิสั่งละปเตพลัง กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง นี้เป็นพระพุทธดำรัสของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงไว้ว่า บุคคลปลูกพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น บุคคลผู้กระทำคุณความดี ย่อมได้รับผลดี ผู้กระทำความชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนผู้ฟังอีกเช่นเคย สำหรับในวันนี้ อาตมาภาพใคร่จะขอ นำ ธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้ง สภาวธรรมและสัจธรรมตามที่เป็นจริงแล้ว ได้ตรัสไว้ ว่า บุคคล ผู้หว่านพืชเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น บุคคลผู้ กระทำคุณความดีย่อมได้รับผลดี ผู้กระทำความชั่วย่อมได้รับผลชั่ว หรืออย่างที่เรารู้กันว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว และอย่างที่เรารู้กันว่ากฎแห่งกรรม คำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหนึ่งไม่มีสอง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ผู้ประสงค์จะดำเนินชีวิตของตน ไปให้ถึงความสำเร็จ ให้เกิดความเจริญในชีวิต ให้เกิดความสันติสุข ให้เกิดความ มั่นคง ในชีวิต พึงทำความเข้าใจ ในพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้านี้ เป็นที่ทราบกันดีว่า ทุกคน ปรารถนาความสำเร็จในชีวิต ปรารถนาความเจริญ ความสันติสุขในชีวิต และปรารถนา ทั้งความสำเร็จความเจริญ และสันติสุขเช่นนั้น เป็นไปอย่างมั่นคง ไม่ต้องการความเสื่อม หรือความล้มเหลวในชีวิต ทุกคนปรารถนาอย่างนี้เป็นธรรมดา แต่ท่านทั้งหลายพึงใช้ปัญญาไตร่ตรองว่าการที่บุคคล จะได้รับผลดีในชีวิตดังกล่าวนั้น ง่ายๆในเบื้องต้น จะต้องเข้าใจเหตุปัจจัย ที่จะนำไปสู่ความเจริญ จะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตนำไปสู่ความเจริญและสันติสุขเช่นนั้น และนำไปสู่ความมั่นคงในชีวิตไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไปเป็นอื่น เหตุปัจจัยเช่นนี้คืออย่างไร นั่นท่านทั้งหลายพึงตั้งใจฟัง และพึงศึกษาทำความเข้าใจและนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ท่านทั้งหลายอาจจะเคยได้ยินว่า ความเจริญในทุกวันนี้ นับว่า เป็นความเจริญในทางวัตถุและในทางเทคโนโลยีต่างๆซึ่งชาวโลกต่างพัฒนากันมาอย่างมากมาย แต่ความเจริญดังกล่าวนั้น ให้ความสุขชั่วขณะ ให้ความสุขทางกายหรือทางใจ ก็เพียงชั่วขณะ ไม่มั่นคงไม่ถาวร แล้วก็กลับกลายเป็นความทุกข์เดือดร้อน มีเห็นได้มากต่อมากอยู่ในทุกวันนี้ เพราะว่ายังขาดปัญญารู้แจ้งเห็นแจ้งทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริงนั่นเอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัส ถึงเหตุปัจจัย แห่งความเจริญ แห่งความสำเร็จในชีวิตแห่งความเจริญและสันติสุขในชีวิตอย่างมั่นคง และทั้ง ตรัสถึง เหตุปัจจัยที่นำไปสู่ความเสื่อม ความล้มเหลวแห่งชีวิต นำไปสู่โทษความทุกข์เดือดร้อน พระองค์ได้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้ง สภาวะธรรมและสัจธรรม อย่างนี้ มาอย่างแจ่มแจ้งแล้ว จึงตรัสสอนเราว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานาสาสนันติ แปลความว่าการไม่ประพฤติ บาปอกุศลหรือความชั่วทั้งปวง ความประพฤติปฏิบัติอยู่ในคุณความดี การชำระ หรืออบรมจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส นี่ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่มีมาแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อต่อไปในอนาคต นี่มีความหมาย อย่างดียิ่งที่ท่านทั้งหลายพึงนำมาพิจารณา ว่าเพราะเหตุไรพระพุทธองค์ผู้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งสภาวะธรรมดีแล้ว จึงตรัสสอนอย่างนี้ ซึ่งถ้าจะกล่าวเป็นภาษาง่ายๆ ก็คือว่าสอนให้ละ หรืองดเว้นความประพฤติชั่วหรือบาปอกุศลทั้งปวง สอนให้ประพฤติปฏิบัติอยู่แต่ในคุณความดี และให้ชำระ หรืออบรมจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อเป็นไปเพื่อเจริญปัญญาเห็นแจ้ง ในสภาวธรรมและสัจธรรมตามที่เป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือเพื่อความเห็นแจ้งรู้แจ้งว่านี้เป็นทางเจริญ เป็นทางให้ถึงความสำเร็จในชีวิต ถึงความเจริญและสันติสุขในชีวิตอย่างมั่นคง นี้เป็นทางแห่งความเสื่อมความล้มเหลวในชีวิต เป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน ทางให้ถึงความเจริญท่านเรียกว่าคุณความดี ทรงแนะนำให้ประพฤติปฏิบัติ ทางที่จะนำไปสู่โทษเป็นความเสื่อม เป็นความทุกข์เดือดร้อนเป็นความล้มเหลวในชีวิต ท่าน เรียกว่า บาปอกุศล และแนะนำว่าให้งดเว้น อย่าปฏิบัติ ดังนี้เป็นต้นเรามาพิจารณาดูว่า คำที่พระพุทธองค์ตรัสว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง ความไม่ประพฤติ บาปอกุศลทั้งปวงทางกายวาจาและทางใจนั้น บาปอกุศลนั้นอย่างไร บาปอกุศลก็คือความชั่ว ซึ่งเมื่อบุคคลประพฤติปฏิบัติไปแล้ว ให้ผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน ให้ผลเป็นความเสื่อมเป็นความล้มเหลวในชีวิต คืออย่างไรบ้าง กายทุจริตสาม ความชั่วทางกาย ได้แก่เจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เจตนาลักช่อกบฏคดโกง และ ประกอบมิจฉาอาชีวะ ได้แก่การผลิต การจำหน่ายจ่ายแจก สิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท และการกบฏคดโกง ตั้งแต่ส่วนบุคคลไปถึงส่วนรวม เรียกว่าโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองเป็นต้น และ ความประพฤติผิดศีล ในข้อ ไม่มีความสันโดษ ในคู่ครองของตน เรียกว่าประพฤติผิดในกาม นี้เป็นความประพฤติชั่วทางกายเรียกว่ากายทุจริต และยังมีความประพฤติปฏิบัติที่ผิดธรรม คือความประพฤติที่ เป็นปากทางแห่งความเสื่อม หรือเป็นปากทางหรือเสี่ยงต่อความฉิบหาย เรียกว่าอบายมุข มีอะไรบ้าง ความเข้าไปพัวพัน ติดอยู่ในอบายมุขต่างๆเช่น ความหมกมุ่น ในกามกิเลส ความหมกมุ่นและติดอยู่ ด้วยการเสพและติดอยู่ ในสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท การ หมกมุ่นติดอยู่ในการพนัน ติดอยู่ในแหล่งบันเทิงเริงรม และติดอยู่ กับการหลงเที่ยวกลางคืนคบคนชั่วเป็นมิตรและ เกียจคร้านในกิจการงานเป็นต้นเหล่านี้ เป็นทางแห่งความเสื่อมแห่งความล้มเหลวในชีวิต เป็นทางให้ถึงความทุกข์เดือดร้อนได้ พระพุทธองค์จึงตรัสให้เลิกละเสีย อีกอย่างหนึ่งความทุจริต ทางวาจา ได้แก่เจรจาหรือคำพูด ที่โป้ปดมดเท็จ ที่หลอกลวงคนอื่นเขาเลี้ยงชีวิต ที่ยุแยกให้แตกสามัคคี เป็นคำหยาบคายและคำ เหลวไหลไร้สาระเป็นต้น อีกประการหนึ่ง ความชั่วหรือทุจริตทางใจ ได้แก่โลภจัด เห็นแก่ตัวจัด โกรธพยาบาทอาฆาตจองเวร และหลงมัวเมาไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงนี้ชื่อว่ามโนทุจริต กายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต สิบประการนี้ และการหลงติด อยู่ใน อบายมุข ทั้งประกอบด้วยตนเอง แนะนำให้ผู้อื่นกระทำ และยินดีที่ผู้อื่นกระทำอย่างนี้ เป็นทางนำไปสู่โทษความทุกข์เดือดร้อนทั้งแก่ตนเองและหมู่คณะคือผู้อื่นอีกด้วย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เลิกละเสีย นี่แหละ ผู้มีปัญญาเห็นแจ้งในโทษ ของความประพฤติปฏิบัติ ที่เป็นโทษเป็นบาปอกุศลอย่างนี้จึงเลิกละและไม่เกี่ยวข้องด้วย ส่วนผู้ไม่มีปัญญาเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็น ข้อปฏิบัติที่เป็นโทษนำไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนว่าเป็นความสุข ก็จะหลงมัวเมาติดอยู่ นำตนไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนดังที่พบเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ แม้แต่ว่าจะมีความเจริญในทางวัตถุเพียงไรก็ตาม ถ้าหลงติดอยู่ในอบายมุข หลงประพฤติผิดศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เหล่านั้นแล้ว ย่อมนำตนไปสู่โทษความทุกข์เดือดร้อนได้ทั้งสิ้น บัณฑิตผู้มีปัญญา เห็นโทษของความประพฤติปฏิบัติที่เป็นบาปอกุศล ก็เลิกละเสีย เห็นคุณของความประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เช่น เป็นผู้ที่มีศีล เห็นคุณของความเป็นผู้มีศีลเห็นคุณของความเป็นผู้มีธรรม ก็จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมมีเบญจศีลเบญจธรรมเป็นต้น เบญจศีลนั้นหรือศีลห้านั้นท่านทั้งหลายทราบดีกันทั่วทั่วทุกตัวคนแล้ว แต่ว่าเบญจธรรมนั้น ก็ได้แก่ความเป็นผู้มีเมตตากรุณาต่อกัน เป็นผู้ประกอบสัมมาอาชีวะ ไม่กบฏคดโกงใครรู้จักเสียสละบริจาคทานให้เป็นประโยชน์สงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่น เป็นผู้มีความสันโดษในคู่ครองของตนเป็นผู้มีสัจจะมีความจริงใจและเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะไม่ติดอยู่ในอบายมุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ติดไม่เสพสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เมื่อมีแต่ความประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่อย่างนี้ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตั้งแต่ทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศล ถึงอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา และ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตามทางแห่งอริมักมีองค์แปดย่อมนำตนไปสู่ความเจริญและสันติสุข ถึงความพ้นทุกข์อย่างถาวรได้ ในสุดท้ายนี้ อาตมาภาพ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นต้น จงได้โปรดดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ให้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยสัพพะอันตรายทั้งปวงจงมีปัญญาเห็นแจ้งรู้แจ้งในสภาวะธรรมตามรอยบาทพระพุทธองค์ ประพฤติปฏิบัติธรรมให้เจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงถึงความสำเร็จในการประกอบกิจการงานโดยชอบให้มีแต่ความสุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติถึงพระนิพพานสมบัติ ทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ
ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่เคยเข้าวัดนะคะ ปีนี้ค่ะลองเดินเข้าไปดูนะคะ ไปทำจิตใจให้สงบนิ่งกัน สมาธิก็จะได้เกิดและเมื่อนั้นนะคะ จะทำอะไรก็ตามค่ะ ความผิดพลาดก็จะเกิดน้อยลงนะคะหากว่าสนใจการทำสมาธิตามแนวสติปัฏฐานสี่ค่ะ ที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม จังหวัดราชบุรีก็จัดขึ้นทุกปีนะคะ เป็นประจำค่ะ อย่างกลางปีนี้ก็จะมีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นครั้งใหญ่ ซึ่งจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสี่พฤษภาคม ถ้าสนใจก็ติดต่อไปเนิ่นๆที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อยู่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีได้เลย